นะครับผมดูดิแล้วก็ skill เขาครับดูความสวยของเขากลายเป็นผีเสื้อแล้วก็โบยบินขึ้นเวหาแล้วก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามทิ่มลงไปครับผมปื้ม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็จะพาทุกคนมาสุ่ม แล้วก็จะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่นะครับผมในความคิดเห็นของผมนะครับว่ามันเก่งหรือว่ามันทำอะไรได้บ้างละกันเนาะโอเค ซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับผมเพื่อนๆก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับผมก็คือชิโนบุนะครับผมซึ่งตัวละครชิโนบุร่างเนี้ยมันไม่ใช่ร่างที่เขาเป็นชุดนักเรียนนะครับผมหรือว่าเป็นเสาหลักเว้ยเขาเป็นร่างที่สู้กับ อสูรข้างขึ้นนะทุกคนนะอันนี้ผมขออนุญาตไม่ spoil แล้วกันนะครับผมเผื่อคนที่ยังไม่ดูนะครับก็นี่เป็นร่างที่เหมือนจะรู้สึกว่าสุดท้ายของเขาแล้วหรือเปล่านะครับผม และตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในปานวารีเนี่ยผมธาตุน้ำนะฮะและรวมถึงนะครับ skill ของเขานะครับไม่ใช่ skill support แล้วกลายเป็นตัวละคร damage แทนเว้ยและผมบอกเลยว่า skill น่ารำคาญและปั่นป่วนมากๆนะครับผมซึ่งที่ผมอ่านคร่าวๆมันเนี่ยเหมือนจะเป็นการที่เขาจะมี skill เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองได้นะครับผมอัตรา critical ให้ตัวเองได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีความเร็วให้กับตัวเองได้ด้วยและก็จะกลับกันนะครับจะมีลดความเร็วลดความเสียหายเป้าหมายนะครับผมลดเลือดเป้าหมายได้เรื่อยๆนะครับผมโอ้โหน่ารำคาญมากๆนะครับผมด้วยเอฟเฟกต์ตรงนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับก็มีพวกลดพลังโจมตีนะครับลดความเร็วเป้าหมายนะครับลดพลังป้องกันนะครับโบนัสความเสียหายลดลงโอ้ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับถ้าปั้นมาสุดๆนะครับติด meta แน่นอนนะครับผมดูจาก skill เวอร์ๆแบบนี้แล้วนะฮะอาจจะมาแทนตัวละครกิยูได้เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะและดูเหมือนนะครับลดความเสียหายนะครับอาจจะมาแก้ทางอาคาสะได้เล็กน้อยด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill gameplay คร่าวๆของตัวละครน้องเขาหน่อยละกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเสียงผมแปลกไปไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเสียงตอนนี้ขึ้นจมูกมากๆเลยนะครับไม่สบายนะทุกคนนะโอเคแต่อยากรีวิวมากๆครับผมเป็นการโจมตีแบบนี้ครับผมแล้วก็จะมี buff ให้กับตัวเองบนหัวนะครับผมเป็น butterfly นะครับแล้วก็จะแจก debuff ให้กับเป้าหมายด้วยซึ่ง debuff นี้นะครับเหมือนจะเป็นการต่อเลือดเป้าหมายได้เหมือนกับสถานะพิษเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครชิโนบุก็เป็นสถานะพิษอยู่แล้วนะครับผมในร่างกายของเขาเนาะก็ตัวละครตัวนี้ก็น่ารำคาญมากๆนะครับดูดิเขาสามารถเก็บ stack ได้เรื่อยๆได้ด้วยนะครับผมดูดิแล้วก็ skill เขาครับดูความสวยของเขากลายเป็นผีเสื้อแล้วก็โบยบินขึ้นเวหาแล้วก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามทิ่มลงไปครับผมปื้ม แล้วก็แจก debuff อีกต่างหากนะครับผมโอ้โหดูดิมีทั้ง2 debuff เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น debuff ต่อเนื่องนะครับรวมถึง debuff ที่ลดพวกความเร็วแล้วก็พลังโจมตีเป้าหมายได้ด้วยนะครับแล้วก็มี buff เพิ่ม critical ให้กับทีมของเราได้ด้วยเอ้ยไม่ได้ทีมหรือต้องบอกว่าตัวเรานะครับผมโอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับและดูดิน่ารักมากๆนะครับผมมีผีเสื้อบินอยู่รอบๆด้วยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าผู้พัฒนาเกมนะครับชอบชิโนบุขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่า costume เพิ่งมาไม่นานมานี้ด้วยนะครับแล้วก็เอาร่างใหม่เข้ามาเลยนะฮะคือแบบข้ามหลายตัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับชิโนบุเนาะและรวมถึงนะครับเหมือนจะมีพลังป้องกันเพิ่มให้กับตัวเองด้วยนะครับผมดีเลยนะครับที่เพิ่มมาเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชิโนบุนะครับก็อย่าลืมนะครับผมดู skill เสร็จปั๊บก็อย่าลืมมารับ50เพชรได้ด้วยนะจ๊ะโอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับผมมาสู่การสุ่มสำหรับหาชิโนบุกันแล้วนะครับก็ถ้าไปไวกันก็ไม่ต้องตกใจละกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเลยละกันนะฮะและเพื่อนๆนะครับอยากได้ตัวละครนี่เลยครับทันจิโร่ร่างใหม่นะครับผมสำหรับล่าอสูรนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากได้เกียวเมมากๆเลยนะครับดูจากทรงน่าจะไม่มีให้สุ่มนะฮะ <laughs> ต้องรอติดตามในอนาคตนะครับตอนนี้เหลืออีก30 ครั้งเพื่อการันตีนะครับผมและตอนนี้ผมน่าจะมีประมาณอยู่ที่กี่ใบวะ90 ใบปะไม่ชัวร์นะครับชิโนบุอัตราการออกอยู่ที่ 1.7% นะครับผมแล้วก็อยากได้มากๆเลยคือ 20,000 เพชรนะครับมาสุ่มของฟรีไปก่อน1ครั้งครับผมเรียกร้องน้ำจิ้มกันไปก่อนและ10 ครั้งกดไปเลยแบบทีเผลอเปรี้ยง ออกมาเป็นโอเคครับผมไม่ต้องลุ้นนะครับไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ รอบที่2ครับผมไป มาไหม ยังไม่มานะครับผมเท่ากับว่าเราได้การันตีนะครับผมไม่ชัวร์นะครับว่าตรงนี้นะครับจะมีชิโนบุมาหรือยังนะครับผมไปรอบที่3เพื่อการันตีครับผมเปี้ยงเรียบร้อยครับผมการันตีนะครับผมชิโนบุร่างนี้ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมเรากดรับไปเลย100เพชรนะครับและตัวละครตัวนี้เราจะปั้นนะครับผมเราน่าจะสุ่มต่อนะครับไปเราสุ่มต่อเลยละกันนะผมอีก49ครั้งเพื่อการันตีครับผมไปเลยครับผม10ครั้งอีก1รอบ เปี้ยงโอเคครับยังไม่มานะครับขอออกก่อนการันตีก็ดีนะครับทุกคนนะจะได้มีใบตั๋วสุ่มเยอะๆแล้วก็ได้หลายร่างลากมากๆเลยนะครับผมอยากได้โคตรๆนะฮะ ตอนนี้คือลิ้นพันไม่ว่านะครับแถมเสียงฟังไม่รู้เรื่องอีกโอ้จะเป็นลมแต่ตัวละครใหม่เข้ามาทั้งทีเราก็อยากจะสุ่มให้ทุกคนดูเข้าใจปะ เพราะมันน่ารักแล้วมันเท่ไงทุกคนนะ โอเคไป10ใบครับผมขอก่อนการันตีได้ไหมปึ๊บโอเคผมได้ก่อนการันตีครับผมถือว่าดีครับผมรอบนี้บาอยู่ครับผมถือว่ายังบาอยู่นะฮะได้อยู่ครับ ตอนนี้อีก40ครั้งนะผมเพื่อการันตีและเรามีกี่ใบขออนุญาตส่องแป๊บนะครับ เมื่อกี้ได้ไปส่องมาแล้วผมเหลืออีก20ใบครับผมไปเราก็สุ่มกันต่อดีครับอยากได้อ่ะชิโนบุเราต้องไปสุดอยู่แล้วนะครับไปอีกรอบครับผม ปึ๊บ โอ้โหอยากตกใจนึกว่ากระตุกแล้วมันจะได้ทุกคนเอ้ยไปเราขอซื้อเพิ่มอีกเลยครับทุกคนไป เอ้ยทำไมตอนแรกผมไม่เห็นมุมขวาวะหรือผมไม่ได้สังเกตวะไอ้มันกลมกลืนอ่ะทุกคนพื้นหลังมันกลมกลืนเข้าไปอ่ะผมมองไม่เห็นว่าข้างบนก็มีบอกไอ้บ้าเอ้ยแล้วจะออกไปดูทำไมวะโอ้โหการันตีมารอบนี้นะครับเซ็งเป็ดเลยครับผมรอบนี้การันตีนะครับเราขอเอาแค่2ตัวก็ไอ้3ตัวก็พอแล้วละกันนะครับผมเรียบร้อยผมตัวที่3มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับชิโนบุนะฮะก็ยังปั้นไม่โหดแหละนะครับแต่ก็ถือว่า เร็วกว่าเดิมละกันนะครับผมอันนี้ถือว่าดีนะครับก็ได้ใจอีกหลายวันพอสมควรนะครับกว่าจะทำชิโนบุให้ทุกคนดูได้นะครับน่าจะประมาณเดือนหน้าเลยละกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็สุ่มแบบ3การันตีแบบจุกๆเลยละกันนะฮะแล้วก็มาสุ่มตรงนี้ครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะดูซิว่าจะได้ตัวละคร5ดาวมาเล่นหรือเปล่านะครับมีตั้งเยอะนะครับผมเศษนะครับ ไปครับผมกดไปเลยปึ๊บมี5ดาวโผล่ไปเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย5ดาวโผล่แล้วแหละแต่ไม่มี SSR เลยเหรออ๋อมี SSR 1ตัวเซนอิสึ1ตัวนะครับแล้วก็มีอ๋อชิไอ้นี่ครับผมหัวหมูนะครับหัวหมูมาอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตขายตัวละครแป๊บนะครับโอ้โหแบบตัวละครใหม่มาทั้งทีนะครับเราก็ต้องใส่สุดกันนิดนึงละกันเนาะทุกคนเนาะโคตรเท่อะทุกคนดูดิชินโบร่างนี้คือเท่มากๆนะครับผมและผมดู skill แล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันเวอร์มากๆนะครับผมมันเหมือนกับตัวละครสายรักษาอย่างเช่นตัวละครทาบาโยะครับแล้วก็เป็นตัวละคร damage ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลดความเร็วเป้าหมายได้ด้วยต่างหากนะครับโอ้โหโคตรน่ารำคาญนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้น่ารำคาญมากๆพอๆกับเสียงผมตอนนี้เลยนะฮะโอ้โหซึ่งก็ได้ทำสุดได้ประมาณ1ดาวรุงนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลยละกันนะครับถ้าอยากขึ้นดาวได้อีกก็ต้องใช้อีก2ตัวนะครับและถ้าจะรีวิวได้นะครับก็ต้องขึ้นดาวลุงใช่ไหมถ้ากับว่าเราต้องเก็บอีกประมาณ5ตัวละครนะครับโอ้โหน่าจะนานพอสมควรน่าจะแบบเจ็บหนักพอสมควรนะครับผมเลยขออนุญาตพอแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมโอเคก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ละกันนะครับผมสำหรับการสุ่มแบบแหลกๆนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยละกันนะครับที่ผมสุ่มสุดขนาดนี้มาก่อนเลยละกันนะครับไม่เคยสุ่มหนักขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับชิโนบุเป็นตัวแรกนะครับเพราะว่าเราอวยเขามากๆนะครับผมแล้วก็มาให้สุ่มสักที่สำหรับคนที่ถามผมนะครับทักมานะครับว่าเกียวเบมีให้แลกไหมตอนนี้ยังไม่มานะจ๊ะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เพียงนี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.